สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
น้ำมันเครื่องนะครับเปรียบได้กับเลือดหล่อเลี้ยงเครื่องยนต์นะครับมีหน้าที่ช่วยลดแรงเสียดทานลดความร้อนและหล่อลื่นชิ้นส่วนต่างๆเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างราบรื่นและทราบหรือไม่ว่าหากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับแต่ยังฝืนใช้งานจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะครับผมมีคำตอบมาฝากกันครับ
ผมเปิดช่องทางในการสนับสนุนช่อง CassyBank Channel ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป กดปุ่ม Thanks หรือปุ่มขอบคุณ ที่เป็นรูปตัว S ในหัวใจ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับมีความเสถียรมากขึ้นรู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลงอาการไฟกระชากลดลงเครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้นอย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับจะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วยยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ เมื่อน้ำมันเครื่องหมดนะครับผมหรือแห้งลงจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆนะครับภายในเครื่องยนต์เกิดการเสียดสีกันโดยตรงส่งผลให้เกิดความร้อนสูงขึ้นนะครับและสึกหรออย่างรวดเร็วชิ้นส่วนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับได้แก่ลูกสูบก้านสูบและเพลาข้อเหวี่ยงซึ่งอาจทำให้เกิดรอยขีดข่วนบิ่นหรือแตกหักได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังอาจทำให้เกิดการสึกหรอของแหวนลูกสูบทำให้น้ำมันเครื่องรั่วซึมเข้าไปในห้องเผาไหม้และทำให้เกิดควันขาวออกมาจากท่อไอเสียได้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาน้ำมันเครื่องหมดนะครับหมั่นตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องเป็นประจำนะครับตามระยะทางที่ระบุในคู่มือรถยนต์นอกจากนี้นะครับควรเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับรถยนต์ของคุณนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามเวลาที่กำหนดนะครับการดูแลรักษาน้ำมันเครื่องอย่างสม่ำเสมอจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์และลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมในระยะยาวได้ครับผม อย่างไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาฝากกันครับ
หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
A lot, I feel she will be mine. Like the universe is spinning for us. Let's try, but let your stupid face aside. Oh, love is such a confusing thing, makes me overthink my every move. Oh, I feel that you're the one for me, the one who makes my life much easier. Time and time I prove, standing on the edge, just waiting for you. Oh, I hope that my wish will come true.